บ่ทันเซาจักเทื่อเนาะ
มันก็มูว่ะ โอ้ มันก็มูครับ
ครึ่งโลแล้วนี่
โอ้
ครึ่งโลอะ
ครึ่งโลแล้วครับ
เออ แต่อ่อนๆ เลยนี่
ครึ่งกับ 2 โลมั้ง
ครึ่ง 2 โลนะ ที่ฮอดอยู่
หลายคักหลายแน่มื้อนี้ เอ้า โอ้ นึกว่ามาเอาบุญครับมื้อนี้ครับ หาเห็ดพี่น้อง
พร้อมครับ พร้อม
โอ้ย พูดนะ น้องอูไปแล้วพูดนะ โอ้ ว่ามันเอาบุญ พูด พูด
วันหยุดครับ เทศกาลพรวนดินดอย
โอ้ โอ้ อุ้ย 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 มันว่ะ อูว่ะ มันว่ะ
ขาดครับ
มันว่ะ มันว่ะ บ่ปากบ่เว้าแล้วครับ กดนี่เป็นชั่วโมงแล้วนี่ โอ้ มันว่ะ มึงดูได้หลายบ่น้อง รอบสองบ่นี่
โอเค
รอบสอง รอบสอง มันๆ ครับ น้องอูครับ โอ้ ผมครับ มึงครับ พี่น้อง นึกว่ามาเอาบุญครับ มึงครับ Oh my God. หลายแฮงพี่น้อง เอาอยู่ครับน้องอูครับ เอาอยู่ครับ น้องอูครับ อู้ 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 หากินมันนะน้องอูเนี่ย อู้ เดี๋ยวอู้ นี่ อันเก่านี่ โอ้ กินมันเลย มันขวดแห่งใดครับ มันขวดแห่งใดครับ โอ้
มีแต่ทอดนี่ ลกหน่อยครับ
ขวดดังใดขวดดังใด
ขาด
ดอกงามเลยเนี่ย อุ้ยฝังตัวลึกเลยวะ เอาเนี่ย
ขาดเลย
มึงวนไปวนมาเลยบอกว่า
ไม่ได้ไปใส่เอา
โอ้ได้ไปใส่มาใส่เลยวนไปวนมาเลย
หลายอยู่ยังว่าเป็นโลเลย ตุ่มนี้มันนี่
กดไปกดมาเนี่ยวนไปวนมาเนี่ยเอา คนหากินมัน
ผมพี่นั่งกินของอยู่นี่นะไม่ต้องไปกินของอยู่โดนด้วย
จากนั้นมามองนี่บัดนี้เอา ไทยไว้วันนี้
มา
ยังคะแนนอยากให้นี้เอา ยังมีอยู่ยังมีอยู่เอา
ว่า
โอ้ย
มัน
กินมันมันต้องอูเนี่ยเอา
จะได้ทิปอ่ะ
อุ้ย อยู่ลึกดีวะ
มีเราเลย
อยู่ลึกดีวะ เจ้าขวดหนาดินส่วนคือเฮาเนี่ยมันขวดหนาดินซื่อเนาะ
เออควัดหนาดินบ่ได้ควัดลงเลย คิดว่าเขาควัดแล้วเขาก็บ่ได้อันนี้
โอ้อยู่ได้อยู่ลึกพุ่น ได้เสยพุ่นพุ่นครับพี่น้อง มึงรถครับพี่น้องมึงรถ
ดอกใหญ่กว่า3ดอกเลยนะโอ้ นั่งจุ่มเดียวนั่งเดียว ครับนี่
อุ้ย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 นี่บ้านพ่อระเบิดเหรอ พ่อระเบิดว่ามันแล้ว
ว่าระเบิดกันดี
เกือบระเบิดเลย เกือบคนระเบิดอ่ะ
ผมมีเลย เอาไปส่งด้วย ไว้แล้วเด้ โอ้ยหลายเลยนี่
เขาก็สิว่าหานี่กันแล้วไปบ้าน โอ้ไปบ้านไล่วะไปบ้าน
หลายเลย
น้อยจังนะ
สอง
ไปบ้านนี้นะ
โอ้เบิดแล้วทางนี้
แตกไว้เลยนะ
โอ้มี
หยอดเบิ่งอาวุธก่อนมึงอะซ่อนซื่อๆนี่
อาวุธแล้วนี่
กัน โอ้ไม่ใช่เอา
โอ้นั่งอยู่จุ่มเดียวบ่น้องโอ้ เก็บมือเลยวะโอ้ เก็บไปถึง
โอ้เขาได้ซ่าแต่ละมื้อนี่ ไพ่นี่อะไรแล้วมื้อนี้ ไพ่ชื่อดิมื้อนี้
มันม่วง
11 โมงครึ่ง
ไม่พอเลยฮะ
นี่ละ
กลับแล้วนี่
กลับแล้วสิกลับแล้วเลย
บ่ทันเศร้าอยู่
เออกลับเพิ่นแล้ว
ตาเศร้าเนาะ
อีกครึ่งโลแล้วนี่ครับครึ่งโลแล้วนี่
อู้
โอ้อีกครึ่งโลอ่ะ
ครึ่งโลแล้วครับ
เออแต่อ่อนๆเลยนี่
ครึ่งกับ2 โลมั้ง
เรื่อง2 โลนะสิฮอดอยู่ อุ้ยอุ้ยร่วมอีกนี่โอ้โลนึงแล้วนี่
ลำหลังลำหลัง
ไข่เอาปอเอาปอเลยมันนี่โอ้ ได้บ่ได้กินเลยพลาดได้เลยมัน หมอง่ายเลย ไข่มาแดกนัวๆอวดตัวเพิ่นว่า เบาอันนี้ว่าอวดตัว เออว่าครับ น้อง ว้าวแกงอวดตัว เบาอันนี้นะเบาเท่าเพิ่นพาว่า แกงอวดตัวจักหน่อย จักอีหยังดอกอวดตัวนี่
แซ่บแน่นอนมื้อนี้
เอาอีกอยู่บ่หรือบ่เมื่อบ่